สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนู และชาวลัคนาธนูทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn จะเจอกับอาจารย์การดาได้ในทุกๆเดือนสำหรับการพยากรณ์ดวงชะตาทั้ง สิบสอง ราศี ซึ่งในคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของชาวราศีธนูนะชาวธาตุไฟ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบห้า มกราคมหรือท่านใดที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีธนู โดยใช้เกณฑ์การแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทย ก็สามารถรับชมคลิปนี้ได้นะคะ คำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรง เพราะว่าเป็นการทำนายดวงแบบโดยรวม ไม่ได้เจาะจงเป็นดวงของใครเป็นพิเศษ อยากให้ทุกคนรับฟังเป็นแนวทางนะ สิ่งไหนดีเราก็รับไว้เพื่อเป็นพลังบวก จะได้มีกำลังใจในการใช้ชีวิต แต่ก็อย่าลืมกับคำทำนายนะ อย่าประมาทด้วยถ้าคุณทำดีอยู่แล้วก็ขอให้ทำดีอย่างนี้ต่อไป ชีวิตจะยิ่งเจริญรุ่งเรืองนะคะ ส่วนสิ่งไหนที่มันไม่ดี คำทำนายออกมาไม่ดี ก็ไม่ต้องเก็บไปคิดมากนะ เพียงแต่ว่าเราต้องระมัดระวังบ้าง หรือจะนำข้อคิดดีๆ คำแนะนำที่ดีของอาจารย์ไปปรับใช้ก็ได้ จงรับฟังอย่างมีสตินะคะ ดวงจะดีหรือไม่ดีอยู่ที่การกระทำของเราเองล้วนๆความสำเร็จสร้างจากตัวเรานะ เราคือผู้กำหนดชะตาชีวิตของตัวเราเอง เดี๋ยวมาเปิดไพ่แล้วรับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ Enlightenment Concentration Healing หนึ่งไม้เท้านะคะ แปดเหรียญ Kings of Wands หกเหรียญนะคะ Emperor เจ็ดดาบ The World หนึ่งเหรียญ เก้าดาบนะคะ ใบสุดท้าย สิบถ้วย คุณจะได้รับโอกาสใหญ่นะคะ โอกาสที่ล้ำค่านะ เป็นโอกาสที่ได้จากเพื่อนฝูง ญาติพี่น้องนะคะ โอกาสในสังคมที่จะช่วยส่งเสริมคุณ หากอยากทำอะไรในช่วงนี้ก็ให้เริ่มลงมือทำเลยนะ เพราะมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากๆ มีโอกาสได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณฝันเอาไว้นะ ด้วยความสามารถของตัวคุณเอง ชีวิตของชาวราศีธนูเหมือนได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งนะคะ ความทุกข์ใจจะหมดไปนะ แล้วความสุขทั้งหลายจะมาเยือน อุปสรรคปัญหาที่เคยเจออยู่ก็จะค่อยๆคลี่คลาย แล้วจะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ ชีวิตจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดี แม้ต้องแลกด้วยความเหนื่อยมากขึ้นนะ เหนื่อยแบบสุดๆ เพราะภาระความรับผิดชอบมันก็เพิ่มขึ้นตามไปด้วย ก็ขอให้สู้นะคะ เพราะความสำเร็จอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแล้วนะ เป็นเดือนที่คุณจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ได้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมด้วยตัวเอง สมัยนี้นี่อยากรู้อะไรเราก็ใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีนี่แหละนะคะ ในการหาข้อมูล ฝึกทำไปเรื่อยๆนะ ก็จะเก่งได้เอง โดยที่ไม่ต้องไปเสียเงินค่าเล่าเรียนเลยนะคะ อาศัยลูกขยันเข้าไว้นะ ครูพักลับจำ ซึ่งไม่มีอะไรยากถ้าคุณมีความตั้งใจนะคะ ที่จะศึกษาหาความรู้ แล้วก็จะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นนะ ช่วงนี้ชีพจรลงเท้า ไม่ค่อยได้อยู่กับที่นะคะ ต้องมีเรื่องให้ต้องอ่าขึ้นเหนือล่องใต้อยู่ตลอด แต่เป็นการเดินทางที่จะไปรับทรัพย์นะ มีความโชคดีจากการเดินทางไกล หากใครมีแพลนจะเดินทางไปต่างประเทศ ไม่ว่าจะไปเที่ยวไปทำงานหรือไปเรียนก็จะราบรื่นดีนะคะ ดวงมีเกณฑ์ที่จะมีเงินมีงานที่ดีขึ้น ซึ่งก็มาจากคนใกล้ชิดของคุณเองนั่นแหละที่จะช่วยส่งเสริมคุณ อุปถัมภ์คุณ รวมถึงการได้โยกย้ายหรือปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างให้ดีขึ้น อะไรที่มันไม่เหมาะกับคุณตั้งแต่แรกก็จะออกไปจากชีวิตคุณนะคะ หรืออาจจะมีการเลิกทำแล้วไปทำในสิ่งที่มันเหมาะสมกับคุณมากขึ้น เหมือนได้เจอสิ่งที่ใช่ เจอสิ่งที่จะทำเงินให้กับคุณนะคะ เจออาชีพในฝันที่คุณคาดหวังว่ามันจะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นก็ได้นะ คุณจะมีความโดดเด่นในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ เรียกได้ว่าช่วงนี้ไอเดียกระฉูดนะคะ อยากทำนั่นทำนี่เยอะแยะมากมาย แต่ก็ต้องเลือกทำในเรื่องที่มันมีความเป็นไปได้ เป็นไปตามหลักความจริงนะคะ ไม่ควรคิดทำอะไรที่มันเกินตัว มิฉะนั้นมันจะสร้างความกดดันและอาจจะทำให้ผลมา ผลงานออกมาไม่ดีอย่างที่คาดหวังไว้ก็ได้ มันจะพอทำให้เสียกำลังใจเปล่าๆนะคะ แต่ถ้าทำในสิ่งที่เราถนัดมีความชอบส่วนตัว เราก็จะทำมันออกมาได้ดีนะ ก็พิจารณาเลือกทำในสิ่งที่เหมาะสมกับเรามากที่สุดนะคะ ช่วงนี้คุณดูสวยดูหล่อขึ้น ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเริ่มที่จะมีเวลาดูแลตัวเองมากขึ้น แม้เราจะไม่ใช่คนสวยคนหล่อมาตั้งแต่เกิด แต่เราก็สามารถทำให้ตัวเองดูดีได้ด้วยการยิ้มแย้มแจ่มใส พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ มีสัมมาคารวะ มีความอ่อนน้อมถ่อมตน ดูแลร่างกายให้สะอาดสะอ้านนะคะ และที่สำคัญมีจิตใจที่ดีด้วยนะ ถ้ามีโอกาสได้ไปช่วยเหลือสังคมบ้างก็จะดีนะคะ ไม่จำเป็นว่าจะช่วยเรื่องเงินเสมอไป อาจจะไปเป็นอาสาสมัครช่วยเหลือผู้ประสบภัย หรือถ้าเรามีความรู้มีความสามารถที่ดี ก็ไปให้คำแนะนำให้คำปรึกษากับคนที่เขามีปัญหาที่ต้องการคำแนะนำดีๆก็ได้ บางทีเขาก็ไม่รู้จะไปปรึกษาใคร ก็เหมือนเราไปช่วยชี้ทางสว่างให้กับเขา ให้เขามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะ ก็มีวิธีที่จะช่วยเหลือกันและกันมากมาย แต่ก็แล้วแต่เราจะสะดวกวิธีไหนนะคะ เกิดเป็นคนก็ต้องรู้จักแบ่งปันนะ ช่วยเหลือโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนก็จะดีนะคะ แต่ก็อย่าถึงกับ ให้ใครมาเอาเปรียบเรานะ อย่าใจดีมากเกินไป จะช่วยเหลือมากน้อยแค่ไหนก็ดูตามความเหมาะสมนะคะ ทำแล้วเราก็มีความสุขมีความสบายใจ แล้วก็เป็นดวงชะตาที่จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดีมากๆนะคะ จะเรียกได้ว่าเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยก็ว่าได้ แต่เราก็ต้องคิดดีทำดีด้วยนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงจะอยู่เคียงข้างเรานะคะ ไปไหนมาไหนก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยนะ เวลาเจอเรื่องร้ายๆก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แล้วก็ทำให้คุณไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา สามารถกัดฟันสู้จนผ่านวิกฤตต่างๆไปได้นะคะ รวมทั้งจะมีคนมาช่วยเหลือมา support ชีวิตจะไม่มีทางตกระกำลำบากแน่นอนนะ มีปาฏิหาริย์ดีๆเกิดขึ้น ที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จได้อย่างเหลือเชื่อนะคะ แต่มีสิ่งที่ต้องระวังอยู่เรื่องหนึ่งนะคะ ที่ไพ่เตือนมาก็คือ อาจจะมีความกังวลใจเกี่ยวกับญาติพี่น้อง มีความเป็นห่วงคนรอบข้าง บางทีห่วงคนอื่นมากกว่าตัวเองซะด้วยซ้ำ เป็นห่วงว่าเวลาคุณทำอะไร ญาติพี่น้องคนในครอบครัวเพื่อนฝูงเขาจะเป็นยังไง เขาจะโดนผลกระทบอะไรจากคุณไหมนะคะ ก็เหมือนกับว่าคุณไปโฟกัสที่คนอื่น จนลืมเป็นห่วงตัวเองนะ การเป็นห่วงคนที่ดีกับเราก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ แต่คุณก็ต้องไม่ลืมคิดถึงตัวเองด้วย แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราเป็นคนเห็นแก่ตัวนะ แต่เราก็ต้องดูแลร่างกาย ความคิดและจิตใจของเราด้วยนะ อย่ากังวลเรื่องของคนอื่นจนเกินเหตุ ให้ตัวเราโอเคไว้ก่อนดีที่สุดนะคะ ก่อนที่จะไปช่วยเหลือใครเราก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีก่อน การทำบุญเสริมดวงในเดือนนี้นะคะ ให้เน้นไปที่การทำบุญกับโรงพยาบาล บริจาคอุปกรณ์ทางการแพทย์ก็ได้นะคะ ช่วยเหลือกองทุนต่างๆ หรือบริจาคเงินให้กับ มูลนิธิช่วยเหลือสังคมทั้งหลายนะคะ รวมทั้งองค์กรสาธารณกุศลอื่นๆด้วย ซึ่งผลบุญจะช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายเรื่องร้ายๆไม่ให้เข้ามาในชีวิตของเรา ไปไหนมาไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัยด้วยนะคะ นี่ก็เป็นดวงโดยภาพรวมของชาวราศีธนูสำหรับเดือนนี้ เดี๋ยวมาฟังคำทำนายเรื่องของการงานกันต่อนะคะ เจ็ดไม้เท้านะคะ Magician ห้าไม้เท้า เด็กถือดาบ อัศวินถือไม้เท้า ช่วงนี้งานจะเข้ามาเยอะนะคะ ทำงานหนักพอสมควร ต้องรับผิดชอบงานหลายหน้าที่นะ งานล้นมือเลยทีเดียว มีงานด่วนงานร้อนเข้ามาให้ทำนะคะ ก็อาจจะรู้สึกขัดใจบ้างนะ แต่ก็ต้องทำแหละ ก็ระวังด้วยนะ อย่าเร่งรีบทำมากเกินไป มิฉะนั้นแล้วอาจจะเกิดความผิดพลาด ต้องมาแก้ไขให้เสียเวลาอีกนะคะ สู้เสียเวลาตรวจทานให้ถี่ถ้วนก่อนที่จะส่งงานจะดีกว่า นอกจากงานจะเยอะแล้วนะ ยังมีความยากขึ้นด้วย แต่ถ้าให้คิดในแง่บวกนะคะ งานยิ่งยากยิ่งดีนะ เพราะคุณจะได้พัฒนาความสามารถพัฒนาศักยภาพให้มีมากขึ้นนะคะ อยากให้มองว่ามันเป็นโอกาสที่คุณจะได้เติบโต เป็นลู่ทางที่จะทำให้การงานของคุณก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น แล้วก็มีเกณฑ์ได้มีการปรับเปลี่ยนตำแหน่ง หรือได้ทำงานที่เหมาะกับความรู้ความสามารถ แต่แลกมาด้วยคู่แข่งที่เพิ่มขึ้นนะคะ มีการชิงดีชิงเด่นกัน ก็ต้องขยันให้มากกว่าเดิมนะ แต่เราไม่ต้องไปแข่งกับใครนะคะ เราแข่งกับตัวเราเองนี่แหละ ที่ต้องทำงานให้ดีขึ้นในทุกๆวัน อะไรก็ตามแต่ถ้าเราทำเต็มที่ก็มีแนวโน้มที่จะสำเร็จสูงมากๆนะคะ แต่ก็ระวังการพูดที่ตรงไปตรงมามากเกินไป ที่จะเป็นอุปสรรคในการทำงานนะ ทำให้ทำงานไม่ราบรื่น ก็ต้องยอมรับความเห็นต่าง เอาใจเข้ามาใส่ใจเรา ยิ่งถ้าต้องทำงานกับคนหมู่มาก ทำงานกับคนเยอะๆ ความขัดแย้งย่อมมีแน่นอนนะคะ เราก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับสังคมการทำงานนั้นๆ ถ้าปรับตัวไม่ได้ก็คงจะอยู่ยากนะ ก็ลองปรับก่อนนะคะ ถ้าไม่ได้จริงๆ ค่อยหาทางขยับขยายไปที่อื่น ที่อาจจะเหมาะสมกับคุณกว่านี้ก็ได้ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับการเดินทาง งานขนส่งสินค้า ธุรกิจนำเข้าส่งออก งานที่ต้องใช้ภาษาต่างประเทศในการสื่อสาร ใช้เทคโนโลยีในการติดต่อกัน ช่วงนี้จะโดดเด่นและประสบความสำเร็จดีนะคะ ส่วนเรื่องของการลงทุนหรือการขยับขยายธุรกิจเพิ่มเติม ก็สามารถทำได้นะ แต่ก็ต้องเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไป อย่าลงทุนในสิ่งที่คุณไม่มีความรู้นะคะ เพราะมีโอกาสที่จะสูญเงินได้นะ ก็ต้องศึกษาข้อมูลให้ดีๆ ลงทุนได้ แต่ก็ต้องรอบคอบให้มากขึ้นนะคะ เรื่องของการเรียนนะ มีโอกาสได้เปลี่ยนโรงเรียน หรือเปลี่ยนคณะไปเรียนสายวิชาที่เหมาะสมกับคุณมากขึ้น หรือจะต้องใช้เงินไปกับค่าเล่าเรียนค่อนข้างเยอะนะคะ พวกค่าเทอมค่าอุปกรณ์การเรียนต่างๆ จิปาถะไปหมด การเรียนคือการลงทุนนะคะ แล้วก็เป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากด้วยนะ เพราะความรู้ก็จะติดตัวเราไปตลอด ถ้าเราทำงานหาเงินเรียนเอง เราก็จะรู้คุณค่าของเงิน ก็จะตั้งใจเรียนนะ แต่ถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่จ่ายเงินให้ เราก็ต้องยิ่งตั้งใจเรียนเป็นสองเท่าเลยนะคะ เพราะท่านยอมลำบากทำงานหนักเพื่อส่งเสียให้เราได้เรียนหนังสือ อยากให้เรามีอนาคตที่ดี เราก็ต้องตอบแทนบุญทุน บุญคุณท่านด้วยการตั้งใจเรียนนะ เรียนให้จบ แค่นี้ก็สร้างความภาคภูมิใจให้กับพ่อและแม่ของเราแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูเรื่องของการเงินกันต่อ สองไม้เท้านะคะ เก้าเหรียญ เดวิล หกถ้วย เจ็ดเหรียญนะคะ ช่วงนี้คุณจะหาเงินได้เก่งนะ ใช้ไอเดียใช้ความคิดสร้างสรรค์ แปลเปลี่ยนเป็นช่องทางในการหาเงินใหม่ๆให้กับตัวคุณนะคะ ถ้าทำงานหลักแล้วนะ เราก็จะได้ทำงานเสริมควบคู่ไปด้วยนะคะ ใช้ความรู้ใช้ทักษะที่โดดเด่นของเรานี่แหละในการสร้างรายได้ แต่ก็ต้องจัดสรรเวลาให้ดีด้วยนะ อย่าไปกระทบกับงานประจำ เพราะงานประจำยังเป็นรายได้หลักของเราอยู่นะคะ ก็ต้องเกาะไว้ให้แน่นๆก่อนนะคะ นอกจากขยันทำงานหาเงินแล้วนะ ก็ต้องควบคุมค่าใช้จ่ายต่างๆด้วยนะคะ ให้มันสมดุลกับรายรายได้ของเรา พยายามอย่าไปสร้างหนี้อะไรเพิ่ม ถ้ามันไม่จำเป็น อย่านำเงินไปลงทุนในสิ่งที่มันเสี่ยงเกินไป ยิ่งถ้าเป็นสิ่งที่เราไม่มีความรู้ด้วย ก็อาจจะโดนหลอกได้ รวมทั้งอย่าให้ใครหยิบยืมเงินในช่วงนี้ เพราะอาจจะไม่ได้คืนนะคะ รวมถึงการไปค้ำประกันเงินกู้ต่างๆ อย่าไปทำนะ ถ้าไม่อยากเดือดร้อนนะคะ อะไรที่เราพอเซฟตัวเองได้ก็ต้องทำ อย่าให้มันเกิดขึ้นนะ เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะรับมือกับมันได้หรือเปล่า ก็ต้องป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะคะ ค่าใช้จ่ายส่วนมากในเดือนนี้จะหนักไปที่ ค่าใช้จ่ายภายในครอบครัว ค่ารักษาพยาบาลในยามเจ็บป่วย ค่าใช้จ่ายของลูกของหลานนะคะ หรือถ้าใครมีสัตว์เลี้ยงนะ น้องหมาน้องแมว มีค่าใช้จ่ายเยอะแน่นอนนะคะ ถ้าคิดจะเลี้ยงเนี่ยต้องคิดดีๆนะ เพราะถ้าเลี้ยงแล้วคุณจะไม่มีทางให้พวกเขาได้อดนะคะ เปย์ทุกอย่างเลยนะ กินดีอยู่ดีกว่าคนซะอีกนะคะ เป็นค่าใช้จ่ายที่คุณจำเต็มใจที่จะจ่าย ใครที่ทำธุรกิจ ขายสินค้านะคะ ทั้งแบบมีหน้าร้านหรือว่าขายออนไลน์ ก็จะขายดีมีกำไรเพิ่มขึ้นนะ จนมีความคิดอยากจะขยับขยาย เพราะคุณมองเห็นโอกาสที่จะทำเงินให้กับคุณมากขึ้น ก็ขอให้ ขยับขยายแบบค่อยเป็นค่อยไป อย่าทำอะไรที่มันใหญ่โตเกินไปนะคะ มิฉะนั้นอาจจะมีปัญหาเรื่องของการบริหาร รายได้เยอะขึ้นก็จริง แต่ปัญหาก็จะตามมามากด้วย ก็เป็นเดือนที่การเงินยังโอเคดีนะคะ เพราะคุณก็เป็นคนหาเงินเก่ง ทำให้มีเงินใช้จ่ายคล่องมือ แต่ก็อย่าลืมวางแผนการเงินให้ดีด้วยนะ ถ้าวางแผนไม่ดีใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ทำอะไรเกินตัว บริหารธุรกิจผิดพลาดก็จะทำให้การเงินติดขัดได้นะคะ โชคลาภของคุณส่วนมากมาจากความขยันทำงาน มาจากการใช้ความรู้ความสามารถ ดังนั้นนะ ขยันเข้าไว้ชีวิตไม่ลำบากแน่นอนนะคะ เดี๋ยวมาดูความรักของคนมีคู่นะคะ เป็นไพ่ใบพิเศษนะคะ อัศวินดาบ Lover Queen of Cups หนึ่งดาบนะคะ ความรักของคนมีคู่นะ หรือว่ามีแฟนแล้วนะคะ ช่วงนี้คู่รักเหมือนจะเป็นคู่กัดนะ ที่มักจะมีเรื่องทะเลาะกันอยู่เรื่อยๆ มีความคิดเห็นไม่ค่อยตรงกันนะคะ มีนิสัยต่างกัน หรือต่างคนต่างจะเอาชนะ ไม่มีใครยอมใครนะ คุณก็อยากจะมีอำนาจที่จะสามารถควบคุมแฟนให้เป็นในแบบที่ต้องการ ก็มีเรื่องผิดใจกันอยู่เรื่อยๆนะคะ เถียงกันตามอารมณ์ของแต่ละคน แต่ความรักของคุณสองคนก็ยังไปกันได้นะ ก็ไม่แย่อะไรทั้งนั้นนะคะ แม้จะทะเลาะกัน แต่ก็ไม่ถึงกับเป็นปัญหาใหญ่โตที่ ก็สามารถปรับความเข้าใจกันได้ ในการทะเลาะกันที่เกิดขึ้นในแต่ละครั้ง มันก็เหมือนเหมือนเป็นโอกาสที่จะได้ปรับตัวเข้าหากันมากขึ้น ทำให้ทราบความต้องการของแต่ละคนว่าต้องการอะไร บางเรื่องอาจจะไม่เคยรู้ซะด้วยซ้ำนะคะ เพราะต่างคนก็ต่างชอบคิดแทนกัน ก็จะทำให้ได้รู้ความรู้สึกที่แท้จริงของกันและกันมากขึ้น ช่วงนี้คู่รักชาวราศีธนู ควรที่จะมีเวลาใส่ใจดูแลต่อกันบ้างนะคะ อย่ามัวแต่ทำงานหาแต่เงินนะ คนรักกันก็ต้องดูแลกัน อย่าให้ความสัมพันธ์มันดูห่างเหินนะคะ จะพากันไปเที่ยวพักผ่อนไปทำกิจกรรมสร้างสรรค์ดีๆร่วมกันก็ได้ หรือแค่คำพูดที่ให้กำลังใจกันนะ คำพูดที่แสดงถึงความห่วงใย ก็จะทำให้ความรักกลับมาสดใสกระชุ่มกระชวยใจอีกครั้งนะคะ ปัญหาที่ต้องระวังก็จะเป็นเรื่องของคำพูดที่ต้องอพยายามพูดดีๆใส่กัน ให้คิดก่อนพูดเสมอ หลีกเลี่ยงคำพูดที่จะทำร้ายกันนะคะ เพราะอาจจะทำให้แตกหักเลิกรากันเลยก็ได้ พวกคำประชดประชันต่างๆนะ พูดคุยกันด้วยเหตุผลดีที่สุดนะคะ ถ้ามีปัญหามือที่สามเข้ามา ก็ไม่สามารถทำอะไรคุณสองคนได้นะ ถ้าคุณสองคนมีความหนักแน่นต่อกันนะคะ จะคบกันนานแค่ไหนนะ ก็ขึ้นอยู่กับคุณสองคน ส่วนคู่รักที่แต่งงานกันแล้วนะคะ ก็ยังรักกันเหนียวแน่นนะ คู่ไหนที่ยังไม่ได้จดทะเบียนสมรส ก็จะพากันไปจดทะเบียนให้มันเรียบร้อยนะคะ พร้อมสร้างครอบครัวให้มีความสุข ก็เป็นช่วงเวลาที่ความรักนะดูจะมีความสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะคะ มาดูความรักคนโสดกันต่อ Queen of Wands ห้าดาบนะคะ High Priestess Judgment สองดาบ ช่วงนี้คนโสดค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะ ทุกคนมองว่าคุณเป็นคนน่าสนใจ น่าค้นหา เป็นคนเก่งที่มีความสามารถนะ ค่อนข้างเพอร์เฟกต์เลยนะคะ เก่งจนไม่มีใครกล้าเข้ามาจีบนะ จึงเป็นโสดจนถึงทุกวันนี้นะคะ หรือคุณอาจจะตั้งสเปคไว้สูงเองด้วยแหละนะ แต่ลึกๆภายในใจ คุณก็อยากมีใครสักคนเข้ามาดูแล เข้ามาแชร์ความรู้สึกของกันและกัน ก็อยากอ่อนแอบ้างนะ ไม่ได้เข้มแข็งไปซะทุกเรื่องนะคะ ก็อยากมีคนมาปกป้องดูแล แต่ตลอดเวลาที่ผ่านมาก็ยังไม่เจอคนที่จะเป็นไปตามสเปคของคุณ หรือถ้าเจอคนที่ใช่นะ คนนี้แหละใช่เลย ก็มักจะมีอุปสรรค มีคู่แข่งบ้าง มีเจ้าของแล้วบ้าง หรือเขาไม่สนใจเรานะคะ จะรักใครชอบใครก็มักมีอุปสรรคเสมอ บางทีคบกันแรกๆก็ดีนะ แต่พอคบกันไปนานๆ เหมือนมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ไปกันไม่รอด ก็ต้องเลิกคุยกันในที่สุดนะคะ แต่ก็อยากให้เข้าใจว่าอาจจะเป็นเพราะไม่ใช่คู่กันก็ได้ คนไม่ใช่ยังไงก็ไม่ใช่นะ ถึงคบกันไป มันก็มีเหตุที่ต้องจากกันไปนะคะ หรือถ้าเขามีแฟนแล้วแต่งงานแล้ว ก็อย่าเอาตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องโดยเด็ดขาดนะ มิฉะนั้นเรื่องวุ่นวายมากมายก็จะตามเข้ามา จะรักใครชอบใครต้องมีสตินะคะ ถ้าคุณกำลังคุยอยู่กับใคร ความสัมพันธ์อาจจะพัฒนาไปได้ค่อนข้างล่าช้าซะหน่อย คุณอาจจะยังเป็นตัวเลือกของเขา หรือยังต้องดูดูกันไปสักระยะ ถ้าไปกันได้ความชัดเจนบางอย่างก็จะค่อยๆปรากฏขึ้นเอง เพียงแต่ว่าต้องใจเย็นๆนะคะ การตัดสินใจของคุณนะเป็นสิ่งสำคัญมากๆ ถ้ายังไม่พร้อมก็อย่าเพิ่งไปให้ใจกับใครง่ายๆ เลือกคนผิดชีวิตเปลี่ยนนะคะ แทนที่จะมีความสุขกับดึงดูดความทุกข์เข้ามาในชีวิตซะอย่างนั้น ถ้าคุณเข้าใจความรักอย่างแท้จริง คุณก็จะมีความสุขกับความรักที่คุณได้เลือกนะคะ ก็พยายามเลือกคนที่ยอมรับในตัวคุณได้ ที่จะทำให้คบกันได้ยาวๆนะ สามารถสร้างอนาคตด้วยกัน หรือถ้าเป็นความรักไม่ได้ดั่งใจนะคะ ความรักมันไม่ได้ดั่งใจในช่วงนี้ เราก็อยู่เป็นโสดไปก่อนนะ บริหารเสน่ห์ไปเรื่อยๆ ถ้าดวงจะมีคู่ เดี๋ยวจะมีเข้ามาเองนะคะ ตอนนี้เราก็ไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินก่อนดีกว่า เรื่องความรักพักไว้ก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวมาปิดท้ายในเรื่องของสุขภาพ สามเหรียญนะคะ เพิ่มอีก สี่ดาบ ระวังจะไม่สบายจากการนอนดึกการทำงานหนักนะคะ หรือใช้ชีวิตผิดที่ผิดทางนะ ร่างกายจะไม่สบายเอาง่ายๆ ระวังระบบขับถ่ายแปรปรวน ท้องเสียท้องผูกโดยไม่ทราบสาเหตุ ในบางคนระวังปัญหาเกี่ยวกับคอนะคะ ทอนซิลอักเสบ หรือเป็นไทรอยด์หรือมีอาการปวดหัวไมเกรนมีความเครียดสะสม ก็ต้องพยายามหาวิธีผ่อนคลายนะ เครียดมากไปมันก็ไม่ดีนะคะ หาเวลาไปตรวจสุขภาพบ้างนะ ก็จะดี ปรับสมดุลให้ร่างกายด้วยการนอนให้เป็นเวลา ออกกำลังกายบ้างนะ เลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ แม้อาหารที่มีประโยชน์จะไม่ค่อยอร่อย ไม่ค่อยถูกปากเรา แต่ก็ต้องกินบ้างนะ เพื่อบำรุงร่างกายนะคะ สำหรับใครที่ต้องเดินทางบ่อยๆ เดินทางในเวลาค่ำคืน ก็ต้องระมัดระวังตัวนะ ถ้าขับรถเองก็อย่าขับไว อย่าใจร้อนนะคะ จงใช้ชีวิตอย่างมีสติดีที่สุด นี่ก็เป็นดวงชะตาของชาวราศีธนู และชาวลัคนาธนูสำหรับเดือนนี้ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่อง Kanda Payakorn ก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาประจำเดือน หากท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณมาได้นะ อาจารย์จะได้นำไปพัฒนาช่องให้ดียิ่งขึ้นนะคะ ก็ขอบคุณล่วงหน้ามาณที่นี้ด้วย อยากให้เข้ามาฟังกันเยอะๆนะคะ มารับพลังบวกร่วมกัน ใครที่ท้อแท้สิ้นหวังกับการใช้ชีวิต ก็ขอให้คลิปนี้สร้างพลังบวก สร้างกำลังใจให้คุณมีแรงสู้ชีวิตต่อไป แม้ชีวิตมันไม่ง่าย แต่มันก็ไม่ยากถ้าใจเราสู้สักอย่าง ยังไงเราก็จะสามารถผ่านมันไปได้นะคะ จงปล่อยวางกับสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ ให้กำลังใจตัวเองเยอะๆนะคะ กำลังใจที่ดีที่สุดก็คือกำลังใจจากตัวของคุณเอง สุดท้ายนี้อาจารย์ก็ขออวยพรให้ทุกๆท่าน มีความสุขกายสบายใจ เกิดความโชคดี ทำสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จราบรื่น สมหวังในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการ เจอกันใหม่ในเดือนหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ